คลิปอ๊อด อ๊อดโดยกบนอกกะลา
เปลือกของอุโมงค์เนี่ยค่ะมันมีความสำคัญยังไงอะคะต่อแบบการสร้างรถไฟอะ
อืมก็เปลือกอุโมงค์เนี่ยจะเป็น เป็นส่วนประกอบของทางวิ่งรถไฟใต้ดิน
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันต้องการความแข็งแรงมาก
ค่ะ
เพราะมันอยู่ใต้ดินแล้วก็รับพวกกำลังจากดิน ส่วนประกอบของเปลือกอุโมงค์เนี่ยก็จะมีคอนกรีต
ค่ะ
ครับคอนกรีตนี่จะเป็นตัวรับกำลังอัดแล้วก็ตัวเหล็กเสริม
เหล็กเสริมก็คือที่เราเห็นอยู่ด้านหลังฝั่งนี้
คือ ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นรับแรงดึง
ค่ะ
รับแรงดึงนะครับ
รับแรงนี้ก็คือสองส่วน
ครับ สองส่วนเนี่ยต้องประกอบกัน
ค่ะ
สำหรับส่วนประกอบสำคัญของวงแหวนเปลือกอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ ก็คือโครงสร้างภายในที่ทำมาจากเหล็กสองชนิดค่ะ นั่นก็คือเหล็กข้ออ้อยที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ มิลลิเมตร และเหล็กปลอกที่มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เก้า มิลลิเมตรค่ะ ที่ถูกนำไปตัดและดัดให้ได้รูปทรงตามขนาดที่ต้องการ จากนั้นนะคะก็จะนำเหล็กเส้นเล็กมามัดเข้ากับโครงแบบที่เรียกว่ารีบาจิก หรือโครงแบบผูกด้วยเหล็กขนาดเล็ก จนได้เป็นโครงเหล็กที่มีรูปร่างอย่างที่เห็นนี้ล่ะค่ะ และเมื่อโครงเหล็กเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำมาใส่ลงในโมนค่ะ แล้วจึงเทซีเมนต์ที่ผสมพิเศษ และใช้เครื่องไล่ฟองอากาศกดไปตามส่วนต่างๆ จนครบรอบโมน เพื่อไล่อากาศออกจากซีเมนต์ค่ะ
ครับ
นี้ความหนามันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
ความหนาก็ประมาณสามสิบเซนนะครับ
สามสิบเซนของของหนึ่งชิ้น
ครับ ใช่ครับก็แต่ละชิ้นจะหนาเท่ากันฮะสามสิบ
ของ ค่ะ สามสิบนะคะแล้วงานชิ้นนี้เปลือกอุโมงค์ชิ้นนี้ค่ะจะมีความแข็งแรงอายุการใช้งานมันจะยาวนานไหมคะถ้าขนาดหรือว่าปริมาณขนาดนี้ค่ะ
อ่า ครับก็อันนี้พวกแบบเขาออกแบบไว้ที่อายุการใช้งานร้อยปี
ร้อยปี
ครับผู้ใช้งานเนี่ย
ค่ะ
มั่นใจได้ว่าอุโมงค์เนี่ยแข็งแรง
อืมค่ะ
หลังจากได้วงแหวนที่ทำการหล่อเป็นชิ้นส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ บางส่วนก็จะถูกนำไปทดสอบประสิทธิภาพความแข็งแกร่งทนทาน ว่าตรงตามที่ได้ออกแบบคำนวณเอาไว้หรือไม่ เมื่อผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะนำชิ้นส่วนที่ได้ไปทำการอุดรูที่เกิดจากการไล่ฟองอากาศออกไม่หมด ด้วยน้ำยาชนิดพิเศษ ผสมกับปูนและทรายใช้ฟองน้ำค่อยๆลูบวนไปวนมา จนผิวปูนที่เป็นรูๆนั้นนะคะ เรียบสวยงามค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้นะคะ ก็เพื่อเป็นการป้องกันการซึมของน้ำเมื่อนำไปใช้จริงนั่นเองค่ะ
อย่างอย่างโครงการนี้เราใช้
โครงการนี้เราใช้
ประมาณเท่าไหร่
ทั้งหมดประมาณ สี่พัน กว่าลิง
ซึ่งหนึ่งลิงเนี่ยมีชิ้นส่วนของเปลือกอุโมงค์เนี่ยแบบ หลายชิ้นเจ็ดชิ้น
เจ็ดชิ้นใช่ครับเจ็ดชิ้นก็
ก็เอาเจ็ดคูณสี่พัน
ก็ประมาณสักสามหมื่นนะครับ
สามหมื่นสามหมื่นชิ้นค่ะ
สามหมื่นชิ้น
เมื่อได้ชิ้นส่วนวงแหวนครบทั้ง เจ็ด ชิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะถูกนำไปประทับตราวันเดือนปีที่ผลิต รวมไปถึงตัวเลขที่บ่งบอกว่าชิ้นส่วนนี้เป็นของวงแหวนอันไหน รอบวงไหน เพื่อป้องกันการนำไปประกอบผิดวงค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็ถือว่าเป็นขั้นตอนการผลิตที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย